เจนนี่ ยิว เคลื่อนไหวแรงหลังเจ๊แมนประกาศกร้าวไม่ชอบพร้อมเผยเหตุผลทำอึ้ง ลั่นไม่ชอบพร้อมจิกเรียก เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นดราม่าเดือดอย่างหนักเลยทีเดียว หลังเจ๊แมนได้ไลฟ์สดกับเจ้าของแบรนด์ดัง ก่อนที่เจ้าของแบรนด์ดังจะถามว่ารู้จักเจนนี่ไหม ก่อนเจ๊แมนจะพูดทีเล่นทีจริงติดขำๆว่าไม่ชอบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แถมบอกว่าหิวแสงก่อนจะยอมรับแบบติดตลกอีกว่าเป็นคนไม่ชอบใครอยู่แล้วนั้น ขณะที่ยิวฉัตรมงคลออกมาโพสต์กลางเฟซบุ๊กว่าสมัยนี้การด่าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเพื่อเอาคอนเทนต์มันกลายเป็นเรื่องน่าชื่นชมไปแล้วล่ะครับ คนที่โดนด่าเขาไม่ได้รู้สึกดีและไม่ตลกด้วยเลยสักนิดนะครับ เกลียดกันจริงเขาไม่พูดถึงกันครับ พูดจากใจเหมือนกัน และยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าการกระทำและคำพูดโคตรจะน่าเกลียดเลยครับ ไม่เห็นตลกเลยสักนิด ด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้โพสต์ภาษาใต้ด้วยว่า วันหนึ่งพันเรื่องราว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น น่าเห็นดูนี่ ขณะที่พี่สาวยิวเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า เอาใจไปวางไว้ที่ควรวาง วางไว้ในที่ที่เราจะมีความสุข ซึ่งเจนนี่ก็ได้ตอบกลับว่า ชอบดิ่งตอนดึก เฮ้อ ว่าจะไม่คิดแล้วค่ะ แต่วันนี้หลายเรื่องจริงๆ